วัสดีครับ สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะครับผมวันนี้อยู่กับเซลล์มายด์นะครับผมสามคันครับ KUBOTA เอ็ม แปดห้าสี่ศูนย์ นะครับผมสามคันเลยนะครับผมยาคันแรกนะครับผมคันนี้ยางหน้าคู่ใหม่ยางหลังคู่เดิมนะครับผมก็รีวิวรวมๆให้นะครับแต่ผมไม่สตาร์ทให้ฟังนะครับผมแต่ว่าเครื่องดีเกียร์ดีแน่นอนครับลูกค้า นะครับผมก็เก็บรวมๆให้นะครับแล้วก็ อาจจะไม่ได้เก็บหมดนะครับผมก็จะเป็นประมาณนี้ครับคันนี้หกแสน หกแสนเจ็ดหมื่นเก้าพันบาทนะครับผม หกแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท ลูกค้าดูภาพรวมๆนะครับผม นี่ครับ แปดสิบห้าแรงนะครับผมลูกค้าหลายๆท่านก็ยังเล่นกันอยู่ นะครับผมนี่ครับ ดูท้ายครับลูกค้า นี่ครับผมพาดูท้ายรวมๆทุกจุดเลย เดี๋ยวผมแยกเป็น playlist playlist ให้เลือกเลยครับผมมีเลือกถึงสามคันเลยทีเดียว นะครับจุดไหนไม่สวยผมก็จัดการให้นะครับผม นี่ครับผม ยางก็ประมาณนี้ครับ นี่ครับผมยาง ดอกยาง ก็ประมาณสัก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ได้นะครับผมห้าสิบ เครื่องฝั่งนี้นะครับ เครื่องดีเกียร์ดีอยู่แล้วครับยังไม่เคยตัดไม่เคยทำอะไรนะครับผม นะครับผมคันนี้ หกแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท number สามเจ็ดแปดนะครับผม number สามเจ็ดแปดก็ลดได้นะครับผมลดได้นะครับ ขั้นต่อมาครับผม ขั้นต่อมานะครับผมยางหน้าคู่ใหม่ยางหลังคู่เดิมเช่นกันครับ รวมๆก็คล้ายๆกันครับคันนี้นะครับผม หกแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ หกแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท นะครับผมนี่ เก็บรวมๆให้นะครับลูกค้าดู นี่ครับเครื่อง เดิมๆยังไม่เยิ้มเลยนะครับผมเดิมๆยังไม่เยิ้มนะครับผม ท้ายก็ประมาณนี้ครับเก็บรวมๆให้แล้วบางจุดนะครับผมตรงไหนไม่ดีก็เก็บรวมๆให้ลูกค้านะครับผมก็เช็คพร้อมใช้งานเลย นะครับเช็คพร้อมใช้งาน เอ็ม แปด แปดห้าสี่ศูนย์ นะครับนี่ครับ ผ่านทุกจุดเลยนะครับผมก็รถใช้งานนะครับผมชั่วโมงงานคันนี้ประมาณ สามพัน นิดๆคันแรก สองพัน กว่านะครับผม คันแรก สองพัน กว่าคันนี้ก็ สามพัน นิดๆนะครับ นี่ครับผมประมาณนี้ครับผม ลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อสอบถาม ศูนย์ เก้า หก แปด ห้า เก้า แปด ห้า เก้า สอง นะครับผมเซลล์มายด์ นะครับผม อ่ะก็เป็นประมาณนี้ครับผม คันสุดท้ายนะครับผมคันสุดท้ายท้ายสุดเลย KUBOTA เอ็ม แปดห้าสี่ศูนย์ เหมือนกันครับคันนี้ ห้าแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาท ห้าแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทนี่ครับ อ่า ก็เก็บรวมๆให้แล้วนะครับผมนี่ อย่างเดิมนะครับผมอย่างเดิมเลย นี่ครับผม อย่างเดิมสี่เส้นนะครับลูกค้าทุกท่าน ใบมีดหน้ายังเต็มๆอยู่ นะครับ นี่ครับผมเครื่องดีเกียร์ดีนะครับคันนี้ ห้าแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาท นะครับผม ห้าแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นครับลูกค้า ดูท้ายกันบ้างนะครับท้ายก็ประมาณนี้ครับ นี่ครับผม ก็จะประมาณนี้ครับผม โอเคครับ ขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ